สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมเนาะจ้ะสวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าเนาะจ้าคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนาวันที่สิบหกวันจันทร์เดือนหนึ่งเนาะจ้ะสองพันห้าร้อยหกสิบหกกับแนวทางของแอดจอยพารวยตามเคยจ้า สำหรับผลสรุปของวันที่สิบสามจากกับแนวทางหวยลาวพัฒนา สำหรับหวยลาวพัฒนาวันที่สิบสามวันศุกร์ที่ผ่านมาเนาะจากแอดจอยให้เด่นอยู่ที่สี่กับแปด ผลจากหกตัวออกสามแปดห้าสามหนึ่งเก้า สำหรับ ล่างชุดหกตัวเราจะเข้าไปที่สามแปด สามแปดนี่ครับแอดจอยให้ แปดสามเนาะจ้าสำหรับล่างชุด หกตัวเนาะจ้ากะ เข้าไปที่แปดสามเด่นแปดรูดแปดของเฮาเด้งเนาะจ้า สำหรับ ล่างชุดสี่ตัวหาสามรุดไปเนาะจ้าสำหรับบนก็รุดไปเนาะบนสามหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าเฮามี แปดหนึ่งเข้ามาเก้าหนึ่งเนาะจ้าโอ้โหอันนี้นะเสียดายเป็นอย่างมากเนาะจ้า ก็สูตรสามตัวก็รุดไปเนาะจ้าสำหรับ แนวทางหวยลาวพัฒนาของวันที่สิบสามเนาะจ้าผลสรุปกะยินดีกับ เอฟ ซี ที่นำไปเป็นแนวทางเนาะจ้าสำหรับงวดนี้เขาล่างชุดหกตัวเนาะจ้าพี่น้องสปปลาวเฮาก็อาจสิได้เฮได้กรีดได้โดดกันอยู่เนาะจ้าส่วน อ่าล่างชุดสี่ตัวกับบนกะลุดไปเนาะหัวนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้าเดี๋ยวมาต่อกันของวันที่สิบหกกันเลยเนาะจ้า สำหรับแนวทางลาวพัฒนาวันที่สิบหก ลุ้นกันต่อเนาะจ้ารับชมไว้เป็นแนวทางสถิติมีข่าวมีรุดทุกวันเนาะจ้าผิดพลาดหมดในแอดจอยต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้าเข้ามาเลยอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะจ้าคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามก็ว่าไปเนาะอ่าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แต่ถ้าชอบถ้าใช่อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ เพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางของแอดจอยเนาะจ้า สำหรับหวยลาวพัฒนาวันที่สิบหกมื้อนี้แอดจอยให้เด่นอยู่ที่ ศูนย์ กันเบิ้ลศูนย์ศูนย์แล้วก็สี่ ศูนย์ศูนย์สี่สี่กันเบิ้ลไว้เนาะจ้า เด่นศูนย์รูดศูนย์มีศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า สำหรับเด่นสี่รูดสี่มีสี่เจ็ด งวดนี้ยังคำนวณได้สี่อยู่เนาะสำหรับเลขเด่นเลขรูด สี่เก้า สี่หนึ่ง สี่สาม สี่ห้า สำหรับสูตรสามตัวจะศูนย์สี่เจ็ด ศูนย์สี่หนึ่ง สี่ศูนย์สาม สี่ศูนย์ห้า เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนเนาะจ้า สำหรับสูตรสามตัวจะตัวเด่นตัวเน้นอยู่ที่ ศูนย์สี่เจ็ด สี่ศูนย์สาม สี่หนึ่ง สี่เจ็ด ศูนย์เก้า ศูนย์ห้า นี่คือแนวทางหวยลาวพัฒนาของวันที่สิบหกวันจันทร์มื้อนี้ก็ประมาณนี้ตามนี้เนาะจ้า อันนี้ก็ ถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและในการตัดสินใจเนาะจ้าผิดพลาดบ่ได้จอยก็ต้อง ขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้าขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเฮงๆปังๆกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้าจิ้มตัวใดก็ขอให้ได้ขอให้โดนขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้าเข้ามาแล้วก็ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้าคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามเนาะจ้าแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า